เรื่องของวัดไร่ขิงฮะหลังจากเมื่อวานนี้เราเล่าตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วว่าทางด้านของหมอเตยหรือบอสเตยกับสามีฮะเมื่อวานนี้ตำรวจสอบสวนกลางนะฮะแล้วก็ตำรวจปปเนี่ยไปควบคุมตัวมาแล้วไปควบคุมตัวที่สอบสวนกลางก็สอบทั้งคืนเลยฮะคุณผู้ชมฮะปรากฏโอ้นอกจากไม่ได้ให้การอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วนะฮะปรากฏฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าตำรวจบอกว่าไหนเอาเครื่องตรวจโควิดมาตรวจ เอ ที เค ซิ
อย่าบอกนะ
แจ็คพอต
โอ้โห
เป็นโควิดฮะคุณผู้ชม
สองขีดเหรอ
สองขีดเลยฮะ
สองขีดที่แปลว่าไม่ได้ท้องนะคะ
ไม่ใช่ฮะเป็นโควิดช่วงนี้โควิดก็ระบาดอยู่ด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะโดยหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับพนักงานสอบสวนนะครับปปปก็คือตำรวจป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยมีการนำตัวฮะนายฉัตรชัยนะฮะแล้วก็นางพชรพรหรือว่าบอสเตยหรือหมอเตยเนี่ยนะครับสองสามีภรรยาในข้อหานะครับคดีสนับสนุนอดีตเจ้าวาดวัดไร่ขิงนะก็คือทิดแย้มเนี่ยยักยอกเงินวัดนะครับก็โดนไปสามข้อหาเนี่ยนะฮะก็หลังจากที่ออกจากห้องคุมขังครับที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางช่วงเช้าวันนี้เพื่อส่งฝากขังยังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับโดยตำรวจเองก็ยื่นคำร้องคัดค้านการประกันตัวเหมือนกับสามคนก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นทางด้านของทิดแย้มนะฮะสาวเกณฑ์แล้วก็ทางด้านของอดีตพระมหาเอกพจน์เนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานปรากฏว่าช่วงที่เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่จะนำตัวนะฮะทั้งทางด้านของบอสเตยหรือว่าหมอเตยนะฮะกับนายฉัตรชัยเนี่ยนะฮะออกจากห้องคุมขังเดินไปขึ้นรถทั้งคู่เนี่ยอยู่ในอาการอิดโรยจากความเครียดแล้วก็อย่างที่บอกไปฮะเจ้าหน้าที่บอกว่ามีอาการป่วยเนื่องจากว่าติดเชื้อโควิดด้วยนะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามทั้งสองคนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่าทั้งคู่ไม่ตอบคำถามนักข่าวแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ โอ้แล้วทีนี้สอบสวนกลางใครสอบบ้างคะเนี่ยกว่าจะตรวจอะนั่งสอบไปกี่ชั่วโมงฮะ
โอ้โห แต่แต่ปกติอ่ะเขาก็มีการตรวจอยู่แล้วนะพี่เป๊กเพราะว่าคือเพื่อป้องกันเรื่องของโควิดหรือว่าอะไรต่างๆเพราะว่าไม่งั้น
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอ่ยแล้วก็บางทีเนี่ยที่สอบสวนกลางเนี่ยบางทีเขามีคุมขัง คดีอื่นๆด้วยอาจจะติดเชื้อกันได้นะฮะ
ค่ะ เอาก็ฝากพี่ๆนะรักษาสุขภาพนะสอบสวนกลางนะคะ
ครับ
นะคุณผู้ชมแล้วก็มีรายงานข่าวแจ้งบอกว่าการสอบปากคำนะผู้ต้องหาทั้งสองรายเนี่ยเบื้องต้นทั้งคู่นะคะก็คือไม่พูดอะไรเลยอ่ะก็คือให้การปฏิเสธนะคะรวมถึงไม่ให้ความร่วมมือใดๆค่ะกับทางเจ้าหน้าที่นะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาก็ไม่หนักใจนะเนื่องจากพยานหลักฐานที่ตรวจพบเนี่ยนะโดยเฉพาะเส้นทางการเงินเนี่ยรวมไปถึงพยานแวดล้อมต่างๆนะคะค่อนข้างปรากฏแบบชัดเจนนะแล้วก็สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันค่ะว่าทั้งคู่ชัวร์เลย
อืม
ชัวร์คู่นี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินของวัดอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็การยักยอกเงินของวัดเนี่ยเขาบอกว่าไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวอย่างแน่นอนค่ะด้านชุดคลี่คลายคดีนะคะจากนี้จะมุ่งเน้นค่ะไปที่การสืบทรัพย์นะคะที่มีอยู่ในความครอบครองของผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้เพื่อตามอายัดทรัพย์ค่ะขับกลับคืนสู่วัดนะคะเบื้องต้นนะคะขณะนี้ทราบว่าทั้งสองท่านนะครอบครองอะไรบ้างเขาบอกว่ามีบ้านอยู่พื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะบ้านอยู่ที่กำแพงเพชรแล้วนอกจากนั้นมีที่ดินที่ดินอยู่จังหวัดเชียงใหม่ขอนแก่นมุกดาหารนี่ที่ดินสามจังหวัดเลยนะคะ
อืม อืม ครับ
ยังไม่จบค่ะมีคาเฟ่นะเป็นร้านกาแฟ อยู่สุโขทัยเอ้าพอหรือยัง
อืม
ยังไม่พอมีค่ายเพลงอีก นอกจากนี้นะคะยังมีรถยนต์อยู่ในความครอบครองแหมก็ไม่เยอะหรอกคุณต่วย
ครับ
ยี่สิบสาม คัน
อืม
ยี่สิบสาม คัน รถยนต์นี่นะคะ รวมทั้งหมดนะ รถยนต์ที่ดินนู่นนี่นั่น รวมมูลค่ากว่าร้อยล้านบาทค่ะแล้วก็ภายในสัปดาห์หน้านะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะเร่งกำลังกระจายนะคะ กระจายกำลังลงพื้นที่ตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็เริ่มทยอยอายัดทรัพย์สินมาตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่มีข่าวมาฮะพี่เป็กกี้ก็คืออย่างที่เราเคยบอกกันไปบอกว่าโอ้ยคนในวัดไร่ขิงเขารู้กันว่าบอสเตยหรือหมอเตยเนี่ยเขาเป็นเจ้าแม่ตัวจริงถึงขั้นมีอำนาจมากกว่าทางด้านของทิดแย้มซึ่งเป็นเจ้าวาดซะอีกนะฮะ
ค่ะ อืม โอ้หรอ
แล้วรถส่วนใหญ่ในวัดไร่ขิงเนี่ยอย่างที่มีคนบอกกันที่เป็นข่าวก็คือบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยชื่อเนี่ยเป็นของสามีของบอสบอสเอ่อบอสเตยเนี่ยแหละฮะก็คือคุณฉัตรชัยเนี่ยแหละเดี๋ยวต้องดูฮะว่าอย่างที่เมื่อสักครู่พี่เป็กกี้อธิบายไปว่าตำรวจเนี่ยบอกว่าทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้มันต้องพิสูจน์นะฮะว่าที่เป็นของบอสเตยกับสามีเนี่ย
เส้นเงินเนี่ยมาจากวัดจริงหรือไม่
เออเส้นเงินมันวัดจริงหรือไม่ถามว่าจริงๆแล้วอ่ะหลายคนบอกก็น่าจะจับตั้งนานแล้วนะปรากฏคุณผู้ชมฮะเส้นเงินมันถึงมันเพิ่งขยายมาถึงอ่ะพี่เป็กกี้ขยายมาจากอ่างงานประจำปีงานเออร้านกาแฟร้านค้าสวัสดิการภายในวัดและสุดท้ายเส้นเงินมันถึงโยงไงฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวว่ากันละกันเพราะว่า
อีลุงตุงนางนะวัดไร่ขิงนะ
นี่เป็น หมายจับล็อตสองต้องดูว่าจะยังมีหมายจับล็อตอื่นๆอีกหรือไม่แล้วก็การสืบทรัพย์สินด้วยนะครับ
ค่ะ
ดูโมโนแม็กซ์แบบจุใจในราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส ลูกค้า True ดี แท็ก ดูได้ไม่อั้นเพียงเดือนละ แปดสิบเก้า บาท โมโนแม็กซ์สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทย ครบทุกเรื่อง